อำเภอพิมายหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา เพราะได้ชื่อว่าเป็นเมืองเก่าที่มีปราสาทหินอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือปราสาทหินพิมาย ที่เต็มไปด้วยความงดงาม ทั้งประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เหมาะกับการมาเยี่ยมเยือนสักครั้งค่ะ มาเยือนเมืองพิมายครั้งนี้ เราอยากชวนทุกคนมาดูอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจของเกษตรกรอำเภอพิมายกันสักหน่อยค่ะ นั่นก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีดของคุณอภิรติ กุนอก หรือคุณปุ๊ เจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการประกวดสุดยอดอาหารพื้นถิ่น หรือ Product Champion ประจำจังหวัดนครราชสีมา จากสทน.หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ และที่นี่ก็คือธนาบ้านสวนที่คุณปูทำทั้งสวนผักผลไม้ และสร้างโรงเรือนไว้เลี้ยงจิ้งหรีด คุณปูบอกว่าพืชผักต่างๆที่ปลูกไว้ในสวนนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติจริงๆ เพื่อใช้เป็นอาหารเลี้ยงจิ้งหรีดด้วย การเลี้ยงจิ้งหรีดจึงเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจ เนื่องจากเลี้ยงง่าย ไม่ต้องลงทุนสูงมาก แถมเป็นแมลงที่ปลอดสารพิษ และยังเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก จึงเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและตลาดส่งออกค่ะ
นี่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ คืออาหารของจิ้งหรีดในวันนี้ค่ะ วางไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาเดินมาแทะเองนะคะ
คุณปุ๊บอกว่าถ้าเราให้จิ้งหรีดกินอะไรก็จะได้จิ้งหรีดที่มีกลิ่นและรสชาติคล้ายสิ่งที่จิ้งหรีดกิน ซึ่งจากที่ทดลองเลี้ยงมาจิ้งหรีดที่อร่อยที่สุดคือจิ้งหรีดใบบัวบกค่ะ เพราะจะได้รสหวานนิดๆ ส่วนสายพันธุ์ที่เลี้ยงก็จะมีสายพันธุ์ทองแดง ทองดำ สดิ้ง และจิ้งโกร่ง ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 45 วันก็จับมาต้มสุกและจำหน่ายได้ โดยตลาดหลักที่ส่งจำหน่ายตอนนี้คือห้างฮกกี่เมกาสโตร์ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นในอำเภอพิมาย ส่วนช่องทางการตลาดออนไลน์ ซึ่งเคยทำมาก่อนหน้านี้ ต้องหยุดรับออเดอร์ เพราะประสบปัญหาอุณหภูมิในการเก็บรักษาจิ้งหรีดในขณะขนส่งค่ะ
คือพอเราต้มสุกแล้วฟิตแข็งไปแล้ว พอ 3 วันไม่ถึงลูกค้าขนส่งที่ปลายทางไม่นำสินค้าส่งให้ลูกค้าจิ้งหรีดแช่แข็งของเรามันก็เกิดการไม่แข็งละ แล้วก็ละลายละไม่เย็นละ จนถึงกระบวนการมีกลิ่นและเน่าณตอนนั้นเราก็เลยหยุดการส่งทางออนไลน์ก่อน ส่งทางไกลก่อน ส่งเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียง จนกระทั่งว่าเราได้มาเจอกับสทน.นะคะเขาก็ช่วยโดยการที่เอาจิ้งหรีดของเรานะคะไปฉายรังสี ปรากฏว่าผลออกมามันโอเคที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ได้อีกหลายวันเลย โดยที่มันไม่ต้องแช่แข็งเลย
คุณปุ๊บอกต่ออีกว่าการฉายรังสีถือเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะช่วยให้เก็บจิ้งหรีดได้นานถึง 5 วันโดยไม่ต้องแช่เย็นหรือแช่แข็ง แถมรสชาติยังเหมือนเดิม สีเดิมทุกอย่าง สามารถส่งให้ลูกค้าโดยไม่เน่าเสีย ซึ่งก่อนหน้านี้คุณปุ๊ยอมรับว่าไม่รู้จักเทคโนโลยีการฉายรังสีสักเท่าไหร่นัก และเข้าใจว่าการฉายรังสีจะใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อาหารที่แปรรูปแล้ว เช่นแหนมฉายรังสีที่คนรู้จักกันดี แต่กับผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดซึ่งยังเป็นตัวแมลง และผ่านแค่กระบวนการต้มสุกเท่านั้น จะสามารถฉายรังสีได้ นับว่าการมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น โดยการฉายรังสีอาหาร ที่สทน.ได้จัดขึ้นร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สามารถช่วยแก้ปัญหาอายุการเก็บรักษาจิ้งหรีดที่กำลังประสบอยู่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
เราก็มีปรึกษากับนักวิจัยแล้วก็ท่านที่มีความรู้ต่างๆในด้านต่างๆนะคะว่าเราอยากต่อยอดอะค่ะที่มากกว่า 5 วันมากกว่า 7 วันได้ไหมเราคิดว่ามันน่าจะไปได้ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่เรากำลังปรึกษากันอยู่ว่าเราจะต่อยอดไปอีกเพราะเรามั่นใจอะค่ะว่าเทคโนโลยีของสถาบันนี้เขาไปได้แน่นอนเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ว่าเราเอาจิ้งหรีดที่เข้าไปพัฒนากับเขาอะแล้วมันได้อะค่ะ
เอะแล้วแบบนี้คนกินเขาจะรู้ไหมคะว่าเป็นจิ้งหรีดที่ผ่านการฉายรังสี และกังวลไหมว่าคนกินจะไม่เข้าใจเรื่องการฉายรังสีในจิ้งหรีด
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลเพราะว่าเรามีการให้ข้อมูลกับกลุ่มลูกค้าของเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะติดตามเราอยู่แล้วว่าเราทำอะไรแล้วก็มีมาตรฐานขนาดไหนนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีการผ่านกระบวนการฉายรังสีคือมาตรฐานของสากลแล้วเราเตรียมตัวจะส่งออกแล้วซึ่งคนไทยก็จะได้รับประทานสินค้าที่มาตรฐานส่งออกก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้
จิ้งหรีดเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นอาหารสมัยใหม่เลย เดี๋ยวนี้หลาย ๆ พื้นที่นะครับในหลาย ๆ พื้นที่ในโลกเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่มาจากแมลงเนี่ยก็ได้รับความสนใจ
บางท่านอาจจะกังวลว่าถ้า เราเอาอาหารมาฉายรังสีแล้ว หรือรับประทานอาหารฉายรังสีแล้วจะมีผลต่อสุขภาพไหม เมื่อเอาอาหารมาฉายรังสีแล้วอาหารจะแผ่รังสีไหม อันนี้ก็ขอยืนยันนะคะว่า อาหารที่ผ่านการฉายรังสีมีความปลอดภัยนะคะ ทางประเทศไทย ก็มีกฎหมายรองรับในเรื่องการฉายรังสีอาหารนะคะ ถ้าอยากจะให้เปรียบเทียบก็อาจจะให้นึกถึงเวลาท่านไป ฉายเอ็กซเรย์ปอดนะคะค่ะเมื่อท่านฉายเอ็กซเรย์ปอดลำรังสี X ผ่านตัวท่านไปทำให้เกิดภาพบนแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์แต่ว่าตัวท่านก็ไม่ได้แผ่รังสี อาหารก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อมารับรังสีแล้วนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในนะคะ เมื่ออาหารนั้นผ่านออกจากโรงงานออกไป ก็สามารถบริโภคได้ทันที
ในชุมชนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเราจะไม่มีความรู้ตรงนี้แต่พอมีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาปุ๊บเริ่มแรกเลยมันยืดอายุการเก็บรักษาได้แน่นอนจากที่แบบว่าเราต้องรีบขายให้หมดในวันนั้นแต่นี้เราก็มีเวลาที่จะทำมากขึ้นขายได้มากขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้มันเหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในชุมชนค่ะเพราะว่ามันจะช่วยได้อีกเยอะเลยแล้วก็จะทำให้ชุมชนของเราอ่ะไปไกลได้มากกว่าที่อยู่ในชุมชนของเรา ก็คือไม่จำเป็นละว่าจะต้องมาขายแค่ในหมู่บ้านเราในอำเภอเราเราข้ามไปจังหวัดอื่นก็ได้ข้ามไปภาคอื่นก็ได้รวมถึงเราจะข้ามไปประเทศอื่นๆก็ยังได้เลยก็จะทำให้คนทั่วโลกสามารถรู้จักสินค้าในชุมชนของเราที่เป็นจุดเล็กๆเนี่ยค่ะคิดว่า น่าจะมีโครงการนี้ต่อไปแล้วก็อยากให้ทำตรงนี้แล้วก็ให้เข้าถึงชุมชนจริงๆแบบนี้ค่ะต่อไป
แน่นอนค่ะว่าโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสีของสทน.จะไม่ได้มีเพียงแค่จิ้งหรีดแช่แข็ง ชาใบพลูและน้ำตับหมูที่จังหวัดนครราชสีมานี้เท่านั้น แต่สทน.ยังคงเดินหน้าเฟ้นหาผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นที่มีศักยภาพต่อไป พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ประกอบการท่านไหนที่สนใจ สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook ของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.นะคะเพราะเรามุ่งหวังอยากให้ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นฉายรังสีออกสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศมากขึ้นเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนและสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ